สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำ4ประตู 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินนะครับ โปรโมชั่นดาว 49,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 49,000 ได้อะไรบ้าง 4 ประตู 1.9 LDA สีบรอนซ์เงิน โปรโมชั่นดาว 49,000 นะครับ แต่งให้สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โฉม 2022 นะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ มาดูล้อนะครับ ล้อ 18 นะครับ เลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CE 28 RE 30 TE 37 หรือ Well นะครับ เลือกได้นะครับน็อตล้อสีครอบดุมสีครอบเบรกสีเลือกได้นะครับ ยางกลางโหลดหน้า 2 หลัง 3 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ แต่งให้สวยๆเลย คันนี้ลูกค้าไม่เอากระบะ liner นะครับสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นกระบะ liner หรือเบาะหนัง หรือ Defi นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านล่างกันต่อนะครับ หลบป้ายงานใดนะครับ แล้วก็ ท่อออกหน้าเพลานะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ คันนี้เป็นเบาะผ้านะครับ มีวัดบูธด้วยนะครับ ลูกค้าเลือกเป็น Defi นะครับ หรือเบาะหนังหรือกระบะ liner นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่งให้สวยๆเลย สนใจ 4 ประตู 1.9 LDA สีบรอนซ์เงิน โปรโมชั่นดาว 49,000 นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดมุมขวาล่างนะครับ จะมียอดผ่อนแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ รบกวนกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ